สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิวิมลเกียรติโกวิทค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญวีปิ่นทองค่ะ
และก็ผมนายธนรงค์ สมโชคครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์เตาพลังงานจากน้ำมันที่เหลือใช้ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ มีการใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ทรัพยากรในธรรมชาติค่อยๆ ลดลงไปค่ะ โดยเฉพาะการใช้ก๊าซหุงต้มในครัวเรือนนะคะ ที่มีการใช้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นในด้านอุตสาหกรรม โรงแรม ตามครัวเรือนต่างๆนะคะ พวกเราจึงมองเห็นว่าน้ำมันที่มีการใช้งานแล้ว สามารถนำมาทำเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟทำอาหาร และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากแหล่งธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการใช้น้ำมันให้เกิดประโยชน์อีกค่ะ
พวกเราจึงได้เลือกการออกแบบและสร้างเตาประหยัดพลังงานจากน้ำมันที่ใช้แล้ว โดยอาศัยสิ่งประดิษฐ์เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงาน และเพิ่มเติมจากพลังงานอื่นๆค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อนำน้ำมันที่ใช้แล้วมาใช้เป็นประโยชน์แทนก๊าซหุงต้มที่มีทั่วไปค่ะ 2. เพื่อการออกแบบและสร้างเตาไฟจากน้ำมันที่ใช้แล้ว และทดสอบประสิทธิภาพของเตาไฟจากน้ำมันที่ใช้แล้ว ประโยชน์นะคะ 1. ลดขยะและมลพิษ 2. ได้เตาไฟจากพลังงาน 3. ประหยัดค่าใช้จ่าย และสุดท้ายง่ายต่อการบำรุงรักษาค่ะ
วิธีการใช้งานนะครับ 1. เราจะนำน้ำมันที่ใช้แล้วเทใส่ลงในกล่องเชื้อเพลิง และเทใส่ลงในเตาให้เต็มพื้นเตา 2. นำวัสดุที่ติดไฟง่ายใส่ลงในเตาและจุดไฟรอให้ไฟติดครึ่งเตา 3. นำพัดลมมาต่อวงจรให้เรียบร้อย และนำท่อลมเสียบเข้ากับเตา ปรับสวิตช์ความแรงลมตามที่ต้องการ 4. เปิดวาล์วน้ำมันเพื่อเป็นเชื้อเพลิง ทำให้เปลวไฟสม่ำเสมอ ปริมาณน้ำมันจะสัมผัสกับแรงลมโดยตรง ถ้าต้องการไฟแรง จะใช้แรงลมและน้ำมันมากตามกันไป เตาน้ำมันพืชเก่าใช้เวลาในการจุดติดไฟนานในระดับหนึ่ง ประมาณ 1-3 นาที ความร้อนที่ได้จะเป็นความร้อนสูงครับ